ผมไม่รู้สึกแปลกใจอะไรเลยเพราะทรราชปกครองบ้านปกครองเมืองและทรราชในที่นี้ไม่เพียงรัฐบาลทหารแม้ขุนศาลตุลาการ เป็นที่น่าเสียดายบางท่านเป็นคนดีแต่หลายท่านมีอคติจะกินที่บนหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่มองในมุมกลับผมเห็นว่าการที่พรรคก้าวไกลถูกยุบเหมือนพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบทรราชจะไม่ยอมเปิดโอกาสให้ธรรมะขึ้นมาสู้กับอธรรมแต่ผมถือว่าอธรรมจะต้องแพ้ธรรมะวันยังค่ำผมอยากให้กำลังใจสมาชิกพรรคก้าวไกลและคนที่เลือกพรรคนี้ซึ่งมีจำนวนมากไม่เฉพาะคนรุ่นใหม่คนแก่คนเฒ่าก็เลือกแสดงว่าบ้านเมืองเรากำลังเดินถูกทางแล้วผมอยากจะให้ท่านทั้งหลาย ใช้ขันติอดทน ต่อสู้กับทรราชและสู้โดยวิธีที่อาจารย์ป่วยเรียกสันติประชาธรรม ธรรมะต้องชนะอธรรมวันยังค่ำ ความเลวร้ายของระบบมันจะเลวไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้วมันเลวถึงที่สุดแล้ว เผอิญเป็นที่น่าเสียดายครับว่าศาลรัฐธรรมนูญ เป็นที่พึ่งไม่ได้ หวังว่าต่อไปศาล ไม่ว่าศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญแม้กระทั่ง ศาลอาญาศาลแพ่งศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา จะเป็นที่พึ่งได้มากขึ้นกว่าที่แล้วมา เพราะระบบศาลนั้น มันไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง การเมืองนั้นเรื่องเลือกตั้ง กินที่บาทค่าสินบนได้แต่ศาลนั้นขึ้นมาโดยระบบราชการ แต่ระบบของศาลเป็นระบบซึ่งใช้ไม่ได้ เพราะคนที่จบเนติบัณฑิต เสร็จแล้วก็สอบเป็นผู้พิพากษา อายุยังบางทียังไม่ถึง30เลยเป็นผู้พิพากษาแล้ว พวกนี้ไม่มีประสบการณ์เลยครับ ผู้พิพากษานั้นจะต้องเข้าใจเรื่องความยุติธรรม จะต้องเห็นอกเห็นใจคนยากไร้ ผมอยากจะถามว่าศาล ตุลาการกี่คนเคยไปเยี่ยมคนในคุก เห็นว่าเขาเดือดร้อนขนาดไหนบ้าง อย่างน้อยสมัยเมื่ออาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นผู้ประสาทการมหาวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ธรรมศาสตร์บัณฑิต ก่อนจะรับปริญญาจงต้องเข้าไปดูในคุกว่าคนในคุกเขาเดือดร้อนอย่างไรบ้าง และสมัยนั้นยังไม่มีสลัม แต่เป็นสมัยนี้ก็ต้องเป็นดูสลัม กล่าวคือพวกเราซึ่งมีความรู้สูง มีหน้าที่เรื่องความยุติธรรมจะต้องเข้าใจคนยากไร้ และคนยากไร้นั้นมันถูกระบบโครงสร้าง เอาเปรียบ เขาถูกรังแก แล้วพรรค ก้าวไกลก็ดีพรรคอนาคตใหม่ก็ดีสมาชิกพรรคเหล่านี้ต้องการจะแก้โครงสร้างอยุติธรรมอย่างอันนี้แต่พวกทรราชต้องการจะคงความอยุติธรรมไว้ เพราะมันประโยชน์กับพวก ทรราช พวกอัปรีพวกจังไรที่ปกครองบ้านปกครองเมือง ขอประทานโทษที่ผมอาจจะพูดจาไม่สุภาพ แต่ผมเห็นว่าพวกนี้ ควรจะได้รับพระรุษวาทจากผมมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเตือนท่านทั้งหลาย ให้ต่อสู้ต่อไป โดยวิธีที่อาจารย์ป่วยเรียกสันติประชาธรรม เพราะธรรมะเท่านั้นที่จะชนะอธรรม